ว้าวทุกคนถนนเขตชนบทหรือว่าชานเมืองของประเทศไทยทุกคนโอ้โหสวยมากเลยทุกคนอลังการงานสาร้างแห่งอะไรทุกคนเมื่อน,นี้น้องราศีพาทุกคนมาบึงมาชมเนาะบรรยากาศหรือว่าการก่อสร้างถนนหุนทางของประเทศไทยทุกคนว่าจะอลังการแค่ไหนทุกคนสบายดียินดีตอนทับเขาชูช่องนะ้องรัติดาชาแนลเด้อพีพีเอฟซีเบิร์สุขุสทุกคนเนาะ เมือ่อหนีน้องรัดมีคลิปอยากานํนำเสนอให้ทุกคนได้เบ่งได้ชมนำกันเนาะนนก็คือคลิปของอาถนนเขตชนบทหรือว่าเขตชานเมืองของฟังไทยนะทุกคนก็คือน้องไราเห็นยอะยังออนซ้อนนะถนนหนทางขนาดเขตชนบทนะทุกคนยังดีขนาดหนีทุกคนโอ้โหประเทศไทยเพิ่นเจริญพัฒนาไปหอดขันหนีระวบ่ทุกคนก็คือเพิ่นสางหรือว่าโครงการการสางถนนนะทุกคน คือมีรลายแห่งะไรท,ทุกคนแต่วานองรัดอยากพาทุกคนมาเบิ่งมาชมเนะาะถนนเขตอ่าบางใหญ่ทุกคนเขตนอกหรือว่าเขตชานเมืองของฟังไทยเนาะทุกคนรงรัดอยากพาทุกคนมาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนก่อนอื่นหมดรงรัดต้องขออนุญาตเจ,จ้าของช่องเพราะน้องที่นําคลิปผนมารีแอคชั่นรือว่ามาเผยแผ่ความอลังการหรือว่าหุนทางถนนหนทางของฟังไทยนะั้นทุกคนไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยทุกคน 25ส,สัญญาส่วนอีก5สัญญาที่อยู่ระหว่างก่อสร้างได้แก่สัญญาที่1พื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับ4ี่สะพานเพื่อรองรับการจราจรจ,รจากถนนการานาพิเศษทิศทางจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีทิศทางจากจังหวัดสุพรรณบุรีและทิศทางจากบางแคกรุงเทพเพื่อเข้าสู่ด่านบางใหญ่รวมถึงรองรับการจราจรที่ออกจากด่านบางใหญ่สู่ถนนการนาพิเศษทั้งสองทิศทาง ปัจจุบันคงเหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยผลงานรวมคิดเป็น99.946%คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม2567สัญญาที่2พื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับเพื่อรองรับการจราจรจากถนนรัตนาธิเบศเข้าสู่ด่านบางใหญ่และรับรถที่ออกจากด่านบางใหญ่สู่ถนนรัตนาธิเบศ ปัจจุบันคงเหลือง,งานราวสะพานและงานปูแอสฟัลบนสะพานขาออกสู่ถนนรัตนาทิเบศรวมถึงงานเก็บรายละเอียดผลงานรวมคิดเป็น97.747%คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม2567 สัญญาที่4พื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด6ช่องจราจรทิศท,ทางละ3ช่องจราจรระยะทางประมาณ1,500เมตรและก่อสร้าง 4, สะพาน2์2แห่งความยาวรวม2,500เมตรปัจจุบันเหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยผลงานรวม91.548%คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม2567 สัญญาที่12พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมระยะทาง5,700เมตรเป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด6ช่องจราจ,จรทิศทางและ3ช่องจราจ,จรและสะพาน5แห่งปัจจุบันเหลืองานปูแอสฟัลต์ al, บนสะพานการก่อสร้างสะพาน1แห่งขาเข้า,ขาบริเวณกิโลเมตร42และงานปรับระดับความสูงช่องลอดบริเวณเทศบาลเมืองนครปฐมผลงานปัจจุบัน90.023เ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนตุลาคม2567สัญญาที่16พื้นที่อำเภอเมืองนคนปรปฐมจังหวัดนคนปรปฐมและอำเภอบ้านโปง่งจังหวัดราชบุรีเป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด4ช่องจราจรทิศทางและ2ช่องจราจรและงานก่อสร้างสะพานข้ามทางหลวงชนบท ข้ามทางรถไฟและข้ามคลองชลประทานปัจจุบันเหลืองานเก็บรายละเอียดเพื่อเตรียมส่งมอบงานระบบผลงานปัจจุบัน95.907%คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม2567สรุปภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการเดือนกรกฎาคม2567คิดเป็น98.841% ด้านการก่อสร้างงานระบบขณะน,นี้อยู่ระหว่างดำเนินงานในพื้นที่8ด่านประกอบด้วยด่านบางใหญ่อยู่ระหว่างถมทรายรองพื้นและงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและถนนภายในอาคารรวมถึงการก่อสร้างอาคารต่างๆภายในด่านเช่นอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอาคารศูนย์ควบคุมจราจรกลางหรืออาคาร CCB และงานระบบส่วนอื่นๆ ด่านนครชัยศรีอยู่ระหว่างถมทรายรองพื้นและงานผิวจาราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณหลังด่านช่างน้ำหนักรวมถึงการก่อสร้างอาคารต่างๆภายในด่านและงานอื่นๆเช่นระบบระบายน้ำงานเสาไฟฟ้าส่องสว่างไฮแมสเป็นต้น ด่านสีสษะทองอยู่ระหว่างถมทรายรองพื้นและงานผิวจราจรคอนกรีตของถนนทางหลักรวมถึงก่อสร้างอาคารต่างๆเช่นอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอาคารด่านช่างน้ำหนักและงานระบบที่เกี่ยวข้องด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกปัจจุบันงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านช่างน้ำหนักแล้วเสร็ อยู่ระหว่างงานถมทรายรองพื้นและงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนรอบข้างอาคารและการก่อสร้างอาคารต่างๆรวมถึงงานระบบที่เกี่ยวข้องด่านนคนปรปฐมฝั่งตะวันตกงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านช่างน้ำหนักแล้วเสร็จอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางรวมถึงอาคารและงานระบบส่วนอื่นๆ ด่านท่ามะกางานผิวจาราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านช่างน้ำหนักแล้วเสร็จอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอาคารต,ต่างๆภายในด่านรวมถึงงานระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องด่านท่าม่วงงานผิวจาราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านช่างน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าผ่านทางอาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อยอาคารปฏิบัติการซ่อมบำรุงและอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัยเป็นต้นด่านกาญจนบุรีงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลักและพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านช่างน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางรวมถึงอาคารต่างๆภายในด่านและงานระบบภาพรวมการก่อสร้างงานระบบทั้งโครงการเดือนกรกฎาคม2567คิดเป็น58.16เซโดยปัจจุบันกรมทางหลวงยังคงเปิดใช้ชั่วคราวช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีระยะทาง51กิโเมตรทุกสุดสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่เวลา15นาฬิกาของวันศุกร์ถึงเวลา21นาฬิกาของวันอาทิตย์เปิดให้เข้าออก2จุดได้แก่ด่านนาคปรปฐมฝั่งตะวันตกและด่านกาญจนบุรีอนุญาตเฉพาะรถยนต์4ล้อเท่านั้นสำหรับภาพรวมโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข81สายบางใหญ่กาญจนบุรีกรมทางหลวงคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางในปี2568 you <laughs> โอ้โหทุกคนขนาดถนนเขตชานเมืองนะทุกคนยังสางได้อลังการขนาดนี้ทุกคนสมข้เจวารีทุกคน,าารกคนประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนานะทุกคนก็คือขนาดถนนเขตต่างจังหวัดนะทุกคนก็คือแบบเพื่อนสราน้า,า,า,แบบรางได้จจอลังการขนาดนี้ทุกคนก็คือถนนลายเส้นลายสายแบบสางติดจอดกันทุกคนเพื่อนสางนนได้แนวใดขนาดเขตนอกนะทุกคนยังซ้ำหนีในเมืองหรือว่าในกรุงเทพฯี่ซ้ำใดทุกคน โอ้โห้องแาเเ็นเลยแบบออนซอนนะทุกคนถนนบมนเมืองเพ่นเนาะโบว่าตางจังหวัดทุกคนหรือว่าในคลิปยูทูบเบอร์ต่างๆทุกคน้นองแรเเ็นแบบขาเจ้าจเอาลงแบบลายแห้งเลยทุกคนเกี่ยวกับถนนหนทางประเทศไทยโบ,บแปลกใจเลยว่าเป็นยังขาเจ,จ้าจึงทายลงเนาะเพราะว่าอ่าถนนหนทางบานเพ่นนะงามอรีทุกคนงามอย่างเดียวยังบบพอ่อทุกคนก็นย่งไดมาตรฐานอีกทุกคนบอกเลยเลยว่าถนนหนทางประเทศไทยนะบุมีนะขื่นแบบเป็นขื่นหรือว่า เป็นลุมเป็นบอ่อทุกคนก็คือแบบถนนบานเพื่อนนะเรียบแห้งอะไรทุกคนโอ้โหสวยงามแหงอะไรทุกคนถนนป้าเทศไทยทุกคนเอาแล้วเนาะทุกคนมือนีน้องหัดกะพาทุกคนมาเบิงมาชมถนนคองฟังไทยทุกคนหรือว่าการสางหรือว่าโครงการคองฟังไทยนะทุกคนสางถนนนะสำหรับคลิปนี้น้องหลัดต้องขอบคุณขอบใจพ,พ่อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมเนาะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหลงรัดเดอ้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย